สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมแล้ววันนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ที่หมู่บ้านต้นไม้แล้วนะครับแล้วก็มาในช่วงที่รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือเกินนะครับดูครับโอ้ เมฆใหญ่มาเลยนะครับอืมดูท่าทางเนี่ยฝนน่าจะตกหนักเลยนะครับเนี่ยโอ้หลายก้อนเลยทีเดียวนะฮะและเช่นเคยครับวันนี้นะครับพี่กอล์ฟก็มากับสองตัวแสบไปแล้วครับนั่นคือน้องเลลาแล้วก็น้องแม่โป้นะครับผม <laughs> วิ่งไปไหนเนี่ยฮะไม่สนใจกันเลย โอ้ดูครับดูครับดูครับไปเหมือนมีจุดหมายนะฮะเดี๋ยวเราดูกันครับว่าน้องเลลาน้องแม่โป้จะเดินไปไหนครับอ่าอ่าไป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  โอ้ดูครับจนตอนนี้ยังไม่หยุดอีกนะฮะไปไหนเนี่ยฮึ เลลา จะพากันไปไหนเนี่ยฮะน้องเลลานะครับเดินนำหน้าส่วนน้องแม่โป้วิ่งตามนะครับแล้วพี่ก๊อฟก็ต้องตามมาด้วยนะสุดท้ายเลลาเป็นหัวหน้าใช่ไหมเนี่ยฮะหนูเป็นหัวหน้าเหรออ้วนฮะ ดูสินำทางมาตรงไหนเนี่ยนี่ครับพาวิ่งมาตรงหน้าบ้านต้นไม้นะครับแล้วอยู่ๆก็หยุดดื้อๆนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องการอะไรอ่าไปอีกแล้วไปอีกแล้วอ่าอ่า ไปลาพี่ก่อนดูนะครับ เหมือนงงนะฮะเหมือนหลงทางนะครับวนไปวนมานะครับระหว่าง <laughs> นี่บ้านใต้ดินนะครับกับนี่ครับบ้านต้นไม้นะครับ <laughs> หนูต้องการอะไรอ้วนฮะหนูต้องการอะไรอ้าวอ้าว ยังไง อะไร ดูครับกระดิกหางนะฮะหางนิดเดียวก็ยังกระดิกนะตีทีหนึ่งเหมือนไข้เหมือนเขี้ยวแล้วดูครับตอนนี้น้องแม่โป้นะครับก็แปลงร่างเป็นวัวนะฮะสวมบทบาทเป็นวัวนะครับกินหญ้านะครับ <laughs> โป้กินหญ้าเหรออาโป้ไม่สบายเหรอหรือว่าไงเนี่ยฮะกินหญ้าทำไมซื้อลูกชิ้นให้ไม่กินนะครับโยนให้แล้ววิ่งหนีนะฮะแต่พอเจอหญ้าแล้วมากินหญ้านะครับโอ้โหสุดยอดจริงคือวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าพี่ก๊อฟมากับอากาศที่ฝนกำลังจะตกนะฮะสงสัยวันนี้นะครับเราคงจะได้มาฝ่าฝนนะครับเล่นน้ำฝนกันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าอากาศดีมากเลยนะครับแต่ เอ๊ะเฮ้ยเพื่อนๆครับ ไม่รู้ว่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟตาฝาดหรือพี่ก๊อฟเห็นอะไรนะครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่หลังต้นไม้นะเดี๋ยวพี่ก๊อฟซูมให้ดูนะนั่นนั่นครับเพื่อนๆนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะซูมเข้าไปนะ นี่นะครับตอนนี้พี่ก๊อฟกำลังซูมเข้าไปนะครับเฮ้ยจริงๆด้วยพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟไม่ได้ตาฝาดนะคือตอนนี้นะครับรอที่ซูมเข้าไปพี่ก๊อฟรู้สึกเห็นเหมือนเป็นคนนะครับเฮ้ยจริงๆด้วยเพื่อนๆคือตอนนี้นะครับ พี่ก๊อฟรู้สึกว่าพี่ก๊อฟเหมือนเห็น เห็นเป็นคนนะยืนอยู่นะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าคนที่มาแอบดูเราอยู่เป็นใครนะครับ เวลา เวลาเบโป้เห็นอะไรไหมตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเห็นหรือเปล่าไปไปไปดูด้วยกันไปเร็วมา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  โอเคนะครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกำลังค่อยๆย่องไปนะซึ่งพี่ก๊อฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า เขามีจุดประสงค์อะไรนะหรือจะมาทำอะไรนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ดูอยู่พักหนึ่งนะครับเขาก็ไม่ยอมขยับออกมาสักทีครับงั้นเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะนับสามสองหนึ่งแล้ววิ่งออกไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับเป็นใครนะผมไปโอเคครับสามสองหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยใครอะออกมานะ ใครเฮ้ย เอ้า คุณตา เอ้าคุณตาเฮ้ยคุณตาซูจริงๆด้วย เอ้าคุณตามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้โอ้ด้วยครับปรากฏว่าคนที่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่แอบดูเราตั้งนานสุดท้ายก็เป็นคุณตาซูนั่นเองครับผมคุณตาคุณตามายืนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
ผมไม่ไม่กล้าเข้าไปครับ
เอ้าคุณตาครับคุณตาเป็นอะไรคุณตามายืนแอบอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับเนี่ยทำไมไม่เข้าไปหาผมล่ะ
ผมเกรงใจครับ
เอ้าเกรงใจเรื่องอะไรครับคุณตาคุณตารู้หรือเปล่าครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามตามหาคุณตามาตลอดเลยนะคุณตาคือไม่ว่าจะไปหาคุณตาที่บ้านนะครับไปหาคุณตาที่ป่านะครับหรือแม้แต่ตรงส่วนที่ทางชาวบ้านนะครับบอกว่าคุณตาน่าจะไปนะครับผมก็หาคุณตาไม่เจอเลยคุณตาไปอยู่ที่ไหนครับ
จริงๆผมก็อยู่ที่บ้านนะผมไม่กล้าออกมาครับ
เอ้าเป็นอะไรล่ะครับคุณตา
ไม่ ผมเกรงใจผมไม่อยากรบกวนครับ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคุณตา โอ้แปลกจังเลยครับเพื่อนๆอยู่ๆนะครับคุณตาก็มาหาเรานะครับโดยไม่ได้บอกกล่าวกันก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นที่น่าดีใจมากๆนะครับแต่ว่าก็น่าแปลกนะครับตรงที่คุณตาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาที่คุณตาหนีหน้าพี่กอล์ฟไม่อยากออกมาเจอพี่กอล์ฟเป็นว่าคุณตาเกรงใจนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรนะครับแต่คุณตาตรงนี้มีมดแดงเยอะมากเลยครับอุ้ยมดมดแดงกัดผมอีกแล้วครับคุณตาครับเดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นก่อนดีกว่าครับไปไปนั่งที่บ้านต้นไม้ก่อนครับไปไปไปมดเยอะมากเลยครับ
A few minutes later.
อ่าโอเคเพื่อนๆตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟกับคุณตานะครับก็มานั่งอยู่ที่บ้านใต้ดินแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อกี้นะครับที่ได้คุยกับคุณตานะครับพี่กอล์ฟก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าคุณตารู้สึกเกรงใจนะครับแล้วก็ไม่กล้ามาหาพี่กอล์ฟเป็นเพราะอะไรนะครับผมสรุปว่าเป็นเพราะอะไรครับคุณตาทำไมคุณตาถึงบอกว่าเกรงใจไม่กล้ามาหาผมล่ะครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ไม่ไม่เป็นอะไรครับผมเกรงใจเฉยๆครับ
อ้าวแล้วคุณตาเกรงใจเรื่องอะไรล่ะครับ
ไม่ได้เกรงใจว่าอันไม่อยากมารบกวนครับ
อ๋อ
เจอกันที่ไรก็มันไม่รบกวนกันไปตลอดครับ
โอ้ยไม่เป็นไรคุณตาไม่เอาอย่าคิดอย่างนั้นสิครับผมเต็มใจนะคุณตาในช่วงที่ผ่านมาที่ผมช่วยเหลือคุณตานะครับทุกๆเรื่องเลยผมเต็มใจตลอดนะครับ
อีกอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่มีรถครับ
อ้าวรถจักรยานคุณตาไปไหนแล้วครับคุณตามันมีตั้งสองคัน
ลูก ลูกเอาเอาไปนี้ไปหมดครับเขาไม่ให้ขี่มันกลัวรถจะตำครับ
อ๋อลูกคุณตาก็คือกลัวว่าคุณตาจะโดนรถชนเหรอครับคุณตาก็เลยไม่มีจักรยานเอาไว้ใช้
ครับ
อ๋ออ้าวแล้วนี่คุณตามายังไงครับเนี่ย
เดินมาครับ
โอ้คุณตาเดินมาจากบ้านเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้มันก็ไกลนะคุณตาจากที่นี่ไปที่บ้านคุณตาน่ะ
ไกล ไกลมันก็แค่มาน้ำทางครับสินขาวไปน้ำสินขาวทาง
อ๋อก็คือเดินมาตามเรื่อยๆตามเส้นขาวของถนนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ โอ้พี่ก๊อฟเพิ่งรู้นะครับว่าตอนนี้นะครับคุณตาไม่มีจักรยานแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าลูกของคุณตาก็คืออาจจะหวังดีนะครับก็คือเอารถจักรยานของคุณตาทั้งสองคันใช่ไหมคุณตาไปหมดเลยเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเอาเก็บไว้เนี่ยคุณตาจะปั่นออกไปข้างนอกแล้วอาจจะทำให้โดนรถชนได้นั่นเองนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ลูกร้านเขาก็บ่ให้ขี่ครับ
อ๋อ
เขากลัว
แต่คือทุกวันนี้คือเวลาคุณตาจะไปไหนคุณตาก็ต้องเดินเอาใช่ไหมครับ
เดินไปมองเห็นสีขาวนะครับ
แล้วตอนเวลาคุณตาไปเอาอาหารที่วัดเหรอครับคุณตา
ผมไม่เจอนี่เลิกแล้วครับ
อ๋อไปไม่ได้แล้ว
ครับ
เอาแล้วคุณตากินอะไรเหรอครับหรือว่า
กินแล้วก็เขาเครือก็ดึงเขา เขาก็ บกม่วงครับ <laughs> ครับ
อ๋อกินข้าวกับมะม่วงเหรอครับ โอ้
กินยังก็แล้วมันมีกินสิไปซื้อเขาก็บ่เห็นหุ่งครับ
โอ้ยคุณตาคุณตาไม่มาบอกผมล่ะผมไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้ยเพื่อนครับคือตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหเรียกว่าไงดีล่ะคือก็ค่อนข้างจะตกใจกับสภาพความเป็นอยู่ของคุณตานะครับเพราะว่าณตอนนี้อย่างที่คุณตาได้บอกไปเมื่อกี้นะว่าคุณตาไม่มีจักรยานนะครับที่จะเอาไว้ปั่นไปไหนมาไหนได้แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทางลูกหลานนะครับค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับไม่อยากจะให้คุณตาเนี่ยปั่นจักรยานไปไหนนะครับแต่พอไม่มีจักรยานนะครับก็ทำให้คุณตาเนี่ยไม่สามารถจะออกไปเอาอาหารที่วัดเหมือนที่เคยๆมาได้นะฮะก็เลยพูดง่ายๆว่าเอาไปเอามาเนี่ยคุณตาก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะก็เลยทำให้คุณตาเนี่ยตอนนี้ต้องกินข้าวกับมะม่วงใช่ไหมครับคุณตา
ครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าคุณตามีจักรยานเนี่ยคุณตาก็จะสามารถไปเอาอาหารที่วัดได้ใช่ไหมครับ
ไปไม่ได้แล้วครับ เขาไม่ให้ไปแล้ว <laughs> กลัวรถกลัวรถครับ
อ๋อ อ๋อกลัวรถจะชน
เออกินยังกับยังก็แล้ว
โอ้ยพอได้ยินอย่างนี้นะครับพี่กอล์ฟก็รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็สงสารคุณตามากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้คุณตาออกไปข้างนอกนะครับณตอนนี้ทางที่บ้านคุณตาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นห่วงนะครับเพราะเวลาคุณตาออกข้างนอกนะครับอาจจะเจออุบัติเหตุหรืออาจจะมีรถมาชนก็ได้นะครับณตอนนี้นะครับทางที่บ้านคุณตาก็เลยไม่ให้คุณตาออกข้างนอกแล้วก็ไม่มีจักรยานหรือมีรถให้คุณตาเอาไว้ใช้นะครับแต่พอเป็นอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้คุณตาก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องอาหารการกินนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะพยายามหาซื้อไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องหรืออาหารแห้งนะครับที่จะทำให้คุณตาเนี่ยสามารถเก็บเอาไว้กินได้นานๆนะครับดีไหมครับคุณตา
ดีครับ
ดีเนาะ
ดีครับ
โอเคคุณตาถ้าผมซื้อให้คุณตาเอาใช่ไหม
ครับ ครับ
คุณตาไม่ต้องแบบซีเรียสไม่ต้องเกรงใจหรืออะไรอย่างนี้นะคุณตา
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือให้ผมได้ช่วยคุณตาแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณตาออกไปข้างนอกไม่ได้เนี่ยผมเอาของกินหรือเอาอาหารไปให้คุณตาที่บ้านเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมากครับคุณตา
ครับไม่ลำบากครับ
เนาะดีเนาะ
นอน ครับ
A few moments later.
เออแล้วตอนนี้น้องข้าวสวยเป็นไงบ้างครับคุณตาเพราะว่าหลังจากที่ผมไปหาคุณตาที่บ้านไม่เจอเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปคือเรียกได้ว่านานแล้วพอสมควรแล้วคุณตา
อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
โอ้โอเคครับงั้นเดี๋ยวว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปส่งคุณตาที่บ้านแล้วกันเนาะเพราะเมื่อกี้คุณตาเดินมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับก็จะทำการซื้อของนะครับผมให้คุณตานะครับเพื่อที่จะให้คุณตาเอาไว้กินที่บ้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปส่งคุณตาที่บ้านนะครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็ดีใจนะครับที่วันนี้เราได้เจอกับคุณตาอีกครั้งหนึ่งครับผมอ้าวคุณตาไม่สนใจผมแล้วเหรออ้าวตอนนี้นะครับคุณตาสนใจน้องเมโป้แทนแล้วครับโอ้ดูน้องเมโป้ก็เล่นคุณตาใหญ่เลยนะครับนี่ต่างคนต่างเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะครับผมซึ่งแตกต่างจากน้องลาลานะฮะนี่ <laughs> มานั่งแลบลิ้นแอบตรงนี้แล้วครับโอ้ดูครับ สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเหมือนรู้จักกันมาเป็นยี่สิบปี <laughs> โอ้ดูครับแป๊บเดียวนะครับโอ้ นอกจากที่จะไม่สนใจพี่กอล์ฟนะครับจะไม่สนใจน้องไลลาด้วยนะครับ <laughs> นี่ในที่สุดก็ได้เจอแล้วนะครับ โอ
เอ้อเออ เออเออ
<laughs> นี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย
่ ตอนนี้น้องไลลานะครับก็เข้าไปหาคุณตาแล้วเหมือนกันนะครับ นี่คิดถึงคุณตาใช่ไหมหนูคิดถึงคุณตาใช่ไหมนี่ไปไปเล่นกับคุณตาแล้วเอ
เออเออ
โอ้ดูครับโอ้ มีการกอดเกี้ยวพาราสีด้วย <laughs> คิดถึงกันมากแล้วคุณตา
ครับ
อ้าวคุณตาเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วคิดถึงกันได้ไงคุณตา
ตัวผู้ด้วยแม่เออหอมตัวตัวด้วยหอมตัวตัวเยอะ
โอ้ มีการจุ๊บปากกันด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้
เอ้ยเอ้ยบ่เห็นกันนี่คือบ่ โอ้ยเพิ่นนี่ก็สวยแท้
เออ
เออ
เอาไปเอามาน้องเวลาตกกระป๋องแล้วนะวันนี้
เอ
<laughs> นี่แหละชอบเล่นตัวนะคุณตาเนาะ
อ เออเป็นอยู่
เวลาคุณตามาชอบเล่นตัวเนี่ยไม่ตกกระป๋องเลย
เป็นอยู่โอ้ย
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับที่เราได้เจอคุณตาสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วตอนนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับคุณตาไม่สนใจพี่ก๊อฟกับน้องไลลาเลยนะครับ <laughs> โอ้ดูครับเล่นต่อสู้น้องเปโป้ใหญ่เลยนะฮะโอเคครับงั้นเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะทำการเอาคุณตาไปส่งที่บ้านนะครับผม
พอพอ พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
<laughs> อ่าปีนใหญ่เลยโป้อย่าอย่าไปทำคุณตาแล้วเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะพาคุณตาไปซื้อของนะครับก่อนที่จะพาคุณตาไปส่งที่บ้านนะครับโอเคเนาะคุณตาเนาะเดี๋ยวผมพาคุณตาไปส่งที่บ้านเนาะ
ครับ
อ่าอ่าโอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่กอล์ฟด้วยผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปจับน้องแฮปโปออกจากคุณตาก่อนกวนคุณตาเหลือเกินไปแล้วผม